ถือเป็นการตอกย้ำคุณภาพและความสำเร็จของธุรกิจได้ปังแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผู้หญิงแบรนด์ด e ีเลอริเซโดยบริษัท p t ทีคอร e รีอินเตอรที่ล่าสุดคว้ารางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น Beauty b i s a w a r d ง2025โดยมีคุณพระพาัชรหนวมนครแบรนด์แอมบัสเดอร์ดีเลอริเป็นผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าว และสำหรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ดิเลลลิเซเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยแก้ครบทุกปัญหาสุขภาพผู้หญิงทั้งระบบไม่ว่าจะเป็น h p v กลิ่นตกขาวและปรับสมดุลฮอร์โมนลดอาการไวทองเสริมภูมิคุ้มกันบดลูกให้แข็งแรงโดยสารสกัดระดับพรีเมียมนำเข้าจากประเทศอิตาลีจีนและไต้หวันนั่นเองและสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook d i l e l i s e Official สวัสดีค่ะยาม้มนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ในส่วนของดีเลลิเซ่ค่ะตัวนี้เลยนะคะซึ่งเป็นปีที่2แล้วนะคะที่เราได้รับเกียรติในการได้รับรางวัลในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะในเรื่องของสุขภาพและความงามดีเด่นค่ะความรู้สึกเหรอคะยังตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมมันก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราก็คิดไปแล้วว่าเราต้องได้แน่ๆเพราะผลิตภัณฑ์เราดีจริงอ่าที่นี้มาพูดถึงตัวเองกับชาวบ้า มันให้ผลลัพธ์อะไรยังไงมันมีจุดเด่นังไงบ้างคะจุดเด่นของเราเลยคือเราผลิตมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วเราก็มีงานรองรับวิจัยถึง18,000ฉบับนะคะเราคิดค้นกับสุตินารีแพทย์เลยค่ะตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงที่เป็นตกขาวมีอาการคารันทรมานเรากล้าเคลมแบบนี้เลยว่า3วันเห็นผลแน่นอนแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาหนักนะคะในเรื่องของ ไวทองอาการไวทองหรือว่าช่องคอดแห้งแสบคันฉี่เจ็บฉี่ทรมานนะคะตัวนี้ค่ะ7วันเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนดีเลริเซนะคะเอาอยู่ค่ะรวมไปถึงนะคะใครที่บอกว่าเสี่ยงติดเชื้อ HPV ซิฟิลิส นะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นหนักนะคะเสี่ยงถึงขั้นมะเร็งปากมดลูกนะคะตัวนี้เรากล้าเค็มเลยนะคะกับดีเลอริเซ่ของเราค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะว่าเราทําขึ้นมานะคะเพื่อตอบโจทย์สําหรับลูกค้าที่ไม่กล้าจะไปหาหมอแบบนี้อายอย่างเงี้ยคะ่ะทานตัวนี้ได้เลยค่ะช่วยได้แน่นอนค่ะ ยอดขายคือดีมากดีมากจริงๆแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยกลับมารีวิวซ้ําให้กับเราเนี่ยเยอะมากค่ะว่าเห็นการเป็นแปลง3วันเห็นการเปยนแปลง7วันเห็นการเป็นแปลงค่ะเป้าหมายต่อไประวังแผนยัยงไงบ้างคะจะมีออกผลิตภัณฑ์เิ่มไหรมไหมมีแน่นอนค่ะซึ่งก็ออกมาแล้วนะคะออกมาแล้วค่ะก็จะเป็นวิตามินนะคะในส่วนของวิตามินพีมิกข,ของเราเองกับอีเลเลเซเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีสําหรับใครที่บอกว่าแคปซูลทานยากนะคะ,นะคะเราก็มีในส่วนของน้ําชงโไบโอติกด้วยค่ะ เราจัดโปรให้กับลูกค้าตลอดอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองค่ะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่กล้าลองนะคะเราก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะซึ่งวันนี้ เรามารับรางวัลแล้วเราขออนุญาตเปิดให้เลย100บาทนะคะใครที่อยากจะลองกับวิตามินนะคะสำหรับผู้หญิงดีเลร l ลิเซ่ค่ะตัวนี้นะคะเราให้เลยโปรโมชั่นพิเศษค่ะ1กระปุกแถมไปเลยอีก1กระปุกทานได้นาน2เดือนนะคะในราคาเป็นแค่490บาทเท่านั้นแต่ถ้าใครบอกว่าวันนี้อยากได้รับความคุ้มค่าเอาไปเลย2กระปุกค่ะแถมไปเลยอีก2กระปุกในราคาเป็นแค่890บาทเท่านั้นค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ติดตามที่เพจของเราได้เลยนะคะกับดีเลลิเซสามารถเซิร์ชหาได้เลยใน Facebook มีเพจเยอะมากค่ะสามารถที่จะหากันได้เลยหาได้ง่ายค่ะแล้วก็รีวิวเราแน่นแน่นอนค่ะ ลองเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยเราก็การันตีว่าสารสกัดที่เราใส่มาเนี่ยเห็นผลแน่นอนว่าจะเป็นแคนเบอรี่นะคะโปรไบโอติกคิวเทคือสารสกัดเราเนี้ยเป็นสารสกัดที่จําเป็นกับผู้หญิงมากๆยิ่งอายุขึ้นเลข3นะคะหรือว่าท่านไหนที่บอกว่าอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนแฟนบอยอย่างนี้นะคะในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะทานตัวนี้เลยค่ะช่วย ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะช่วยให้ร่างกายภายในของเราดีขึ้นพอภายในของเราดีขึ้นเนี่ยภายนอกมันก็จะออกมาเปล่งประกายแน่นอนค่ะ